สวัสดีครับ FC Fanpage ครับ เราอยู่ที่หน้าร้านเติร์ก แม็กซิ่งบางปะอินครับผม วันนี้ผมพามาดู Honda City นะครับผม คันนี้นะครับทางร้านเราจัดใส่ล้อนะครับ เป็นขอบ 17 นะครับ ลาย P1 นะครับ ความกว้างหน้า 8 หลัง 9 นะครับ สวยๆเลยครับ ลาย P1 นะครับ หน้า 8 หลัง 9 นะครับ คันนี้นะครับ ใส่ยางนะครับ 205/40 นะครับ ช่วงล่างจัดทรงโหลดมานะครับผม โหลดสปริงมานะครับ โดยรวมนะครับ สวยๆเลยครับ เต็มคันครับ ล้อหลังปิ่มๆนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ ดูด้านข้างนะครับ สเปคนี้นะครับขอบ 17 หน้า 8 หลัง 9 นะครับ ล้อหลังปิ่มๆนะครับ สวยๆเลยครับ รอบคันนะครับ รีวิวนะครับ อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจเติร์ก แม็กซิ่งบางปะอินด้วยนะครับผม คร่าวๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราชมภาพนิ่งครับ